ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้านะครับเสาร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมื่อนี้ก็สิมาเปิดแบงค์ว่าแม่ลูกครับผมเป็นงัวแม่ลูกตัวเมียหนึ่งโคมนะครับแล้วก็ตัวผู้น้อยนะครับใส่น้ำกันไปนะครับเป็นชุดสามตัวนะครับผม แต่ก็สิเปิดราคาแยกให้น้ำนะครับผมมักแบบไรสนใจแบบไรเดี๋ยวเริ่มชมรายละเอียดกันได้เลยครับที่เห็นดูดนมอยู่นี่แม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับผมลูกตัวแรกเลยครับส่วนสูงแม่อายุร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบสองนะครับลูกสาวอายุสี่ห้าเดือนครับผมทรงลูกงามครับครับเนื้อหนังดีครับตัน ตันจื้อลือเลยครับลูกสาวเบิ้งคนน่ะ น้ำนมดีนะครับเบิ้งเห็นโตงสีน้ำนมดีครับงัวไทยพื้นเมืองอ่างัวไทยกลางนะครับนี่ ถอยลูกถอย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  ว่าหูเชื่องดีอยู่นะครับหูเชื่องดีอยู่ เบิ้งครับเป็นได้เลี้ยงครับผมงัวร้อยนี่หน้ากะงามเขาบ่เง่าบันไดครับ เพิ่ง ลูกกำลังคุ้มเขานมกินนมโดนเหรอได้ครับเนี่ย ผมนี่หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทพร้อมส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกครับผม อ่าสิเขาคู่ให้ครับตัวผู้นะครับงัวปีนะครับงัวปีน้อยๆครับผมเนี่ยเอาไปขุนต่อนะครับอยู่นี่เลี้ยงบ่ถึงนะครับผม เบิ้งครับ เชื่องดีครับ เอาเป็นชุดครอบครัวได้นะครับผมสามตัวนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับพร้อมส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกครับผมอ่าตัวแม่สองตัวผู้หนึ่งนะครับแต่ตัวผู้ไปคุ้มฝูงน้ำเบิ้งผู้น่ะลูกสาวเพิ่นครับผม ทรงลูกงามแห้งครับบอกเลยทรงลูกงามแห้ง นี่ครับ ไม่ได้ย่องเกินจริงนะครับผมเนี่ย ตามนี่เลยครับ ตัวผู้ขันแยกไปตัวเดียวแปดพันหานะครับผมขันแยกไปแปดพันหานะครับขันยกไปก็ติถือลงนะครับผมว่าสามตัวหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับบ่หอดสองหมื่นดอกครับผม นี่ ลูกถอย นี่ถอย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  อ่า เบิ้งครับนี่ตัวเมียเพิ่น หนางามครับเชื่องดี ลูกสาวว่างามกับผมเนื้อหนังดี สามตัวคุมสุดคุมครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับมาทำกันโทรมาครับผมศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับ เฮาส่งฟรีให้เก็บเงินหนาคอกนะครับบ่ได้ขอมาจำนำพ่อแม่พี่น้องก้อนแม่แต่บาทเดียวครับแมันไก่เป็นไก่บันไดกะซางนะครับผมไปหอดมือทันแล้วคอยได้จกเงินจ่ายนะครับปลอดภัยแท้แน่นอนครับผม อ่า เอาสื่อความสบายใจสื่อความสะดวกสบายนะครับให้พ่อแม่พี่น้องสำหรับ บางท่านนะครับผมที่มีอายุแล้วนะครับบ่ได้สะดวกที่จะโอนหรือใส่โซเชียลว่าเก่งนะครับเฮากับตัดปัญหาไปถ้าจกเงินจ่ายอยู่หนาคอกได้เลยนะครับผมง่วไปหอดหมองหอดบอนแล้วนะครับอ่าปลอดภัยแท้แน่นอนครับผมบ่เห็นตัวง่วเงินบ่ได้ออกจากกระเป๋าพ่อบาทนะครับ ถอยกันลูกถอยบ้านของเหรอ นี่ครับเบิ้งง่วงหูเชื่องครับจับแนวใดก็ได้ตัวแม่เพิ่นว่าเป็นตะเลียงครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้ใดอยากได้ง่วงหูหูไปเลี้ยงนะครับผมนี่ เบิ่ง ลูกสาวก็งามครับมีอนาคตดีครับผมตัวผู้นี่พ่อขุนแล้วนะครับพ่อขุนแล้วพออายุได้แล้วนะครับอายุปีบวกแล้ว อ่า ทำประกันตำนี้สากลให้สิบหามือนะครับประกันตำนี้ให้ อ่าสำหรับพ่อพี่น้องไหนที่สนใจสนใจกับพิจารณาเบิ่งเอาครับอยากยกหรืออยากแยกนะครับผมให้รายละเอียดไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะครับผม ฝากเบอร์ไว้อีกเทีนึงครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับผมสำหรับวันนี้ก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ สนใจสนใจโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าสำหรับเสาร์นี้ฝากไว้ซ้ำนี้กับสวัสดีครับ บุกมาถ่ายรูปงามเลยแล้ว ง่วงหิว